สวัสดีครับ episode ที่ 10.2b นะครับ 13 Ghosts The Torso นะครับลัคนาราศีพฤษภในแบบที่เป็นด้านมืดกันนะครับผมก็ขอแยกคลิปดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนอยากจะฟังแบบที่มันแบบเจริญหูเจริญตาใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันเป็นสาย dark จริงๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่าโอ้โหกดดันจิตใจเหลือเกินนะครับ เพราะนั้นขอแยกเป็น2คลิปก็แล้วกันนะครับ แล้วก็รูปภาพประกอบอาจจะดูน่ากลัวนะครับ ขอเปลี่ยนละกันนะครับ เนาะ The Torso คืออันนี้ครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับ The Torso ครับนั่นคือลัคนาราศีพฤษภนะครับเขาบอกว่าสื่อสารออกมาเป็นนักพนันที่ร่างฉีกขาดจากกันนะครับเขามีปมในจิตใจนะครับแล้วเขาก็ยังคงยึดมั่นถือมั่นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของตัวเองนะครับความผูกพันของเขาเองเนี่ยมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะยอมรับแล้วเขาไม่เปิดหูเปิดตานะครับมันก็เลยออกมาเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าถูกแรปด้วยพลาสติกแล้วก็หัวขาดนะครับทีนี้จะทำกราฟิกเนี่ยก็เกรงใจแฟนเพจเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวจะไม่ดีเพราะนั้นขอใช้เป็นรูปที่แบบว่า basic ของเขาเลยก็แล้วกันนะครับรูป basic ของเขาคือรูปนี้นะครับน่ากลัวนะครับน่ากลัวจริงๆนะครับเราไปดูกันเลยครับว่าในการทำนายแบบที่เป็นแบบ Torso จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยถ้าคุณได้ดูคลิปเรื่องของโหราศาสตร์ด้านมืด Black Zodiac เขาบอกว่าลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยมันคือ Foreign Demon หรือ Strange Demon นะครับเขาเองเป็นคนที่เรียกว่าอะไรครับเป็นคนที่แบบว่ามีความผิดหวังอยู่ในตัวเองอ่ะแล้วเขาก็มีอดีตที่แบบแสนเจ็บปวดแล้วก็ตามหลอกหลอนเขานะครับเมื่อตามหลอกหลอนเขาไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเองเนี่ย มีแผลในใจไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้แล้วเขาก็รอวันที่จะ พยายามที่จะแบบว่า ฟื้นฟูมันหรือพยายามที่จะเอาคืนนะครับมันก็เลยติดออกมาเป็น2คำนี้ก็คือคำว่ามาลิกแล้วก็คำว่าลิมอเซฟูนะครับคือการสำนึกผิดหรือเรื่องของการมุ่งมาดอาฆาตร้ายนะครับเพราะนั้นมันแบ่งออกเป็น2ตัวด้วยกันนะครับเพราะว่าพฤษภเองเขาอาจจะเป็นธรรมดาเนี่ยเขาอาจจะเป็นวัวหัวดื้อถูกไหมครับแต่ลึกๆจิตใจของเขาและไอ้ความดื้อของเขานี่แหละมันคือการที่แบบว่าอยากจะสำนึกผิดก็ได้หรืออาจจะเป็นการที่แบบมุ่งมาดอาฆาตแบบเอาให้ได้เอาให้ได้จะต้องแก้แค้นนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับแต่มันก็คือปมในจิตใจของเขาเองประมาณนั้นนะครับเราบอกว่าเมื่อเราตั้งตินุไว้ตรงนี้นะครับดาวที่ตอนนี้ในเฟสที่1เองเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อเขาเลยนั่นคือ8นิด8นิดเนี่ยมันคืออะไร8นิดคือราหูนิดการหูเบาการเชื่อคนง่ายนะครับการหูเบาการเชื่อคนง่ายนะครับแล้วก็ไปเชื่อนู่นเชื่อนี่ใช่ไหมเชื่อว่าสิ่งนั้นน่าจะทำได้เชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นผลทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเอาคืนกลับมาได้นะครับเพราะนั้นก็เลยเดินทางที่ผิดไปเป็นไปได้ไหมนะครับในเฟสที่1เองหรือในเดือนนี้เองเนี่ยดาวอาทิตย์เองเนี่ยครับเขาอยู่เป็นนิจในเรือนของอรินะครับอุปสรรคและศัตรูนะครับ17ตุลาจนถึงประมาณ16พฤศจิกาดาวอาทิตย์เองเนี่ยเขาบอกอาทิตย์นิจแปลว่าอะไรแปลว่าญาติมิตรล้วนเบียดเบียนอาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืน มาเป็นอริอีกแล้วอาทิตย์เองเนี่ยด้านมืดของเขาคือความทะเยอทะยานความอยากได้อยากเป็นอยากมี เมื่อมันอยู่ในเรือนอริถามว่าคนลัคนาราศีพฤษภครับคุณคิดว่าคุณอยากจะยอมแพ้ไหม ในใจลึกๆเมื่อมันมีอุปสรรค เข้ามาในชีวิตคุณคิดว่าคุณอยากจะยอมแพ้ไหม ถูกเบียดเบียนถูกอาทิตย์เป็นนิจอาทิตย์เบียดเบียนญาติมิตรเบียดเบียนคุณอยากจะเอาคืนไหม ด้านมืดของคุณบอกคุณว่าอย่างไร นะครับด้านมืดของคุณบอกคุณว่าฉันจะต้องเอาให้ได้มันอาจจะเป็นด้านมืดที่แสดงออกมาเป็นอะไรที่เป็นเชิงบวก negative กลายเป็น positive ก็ได้ถูกไหมด้านมืดของเราเมื่อเราใช้ด้านมืดของเราเป็นใช่ไหมครับจากที่มันเป็น negative เฮ้ยถูกคนเอาเปรียบถูกคนเอารัดเอาเปรียบเราจะต้องไม่ยอมถูกไหมครับเราจะต้องไม่ยอมถูกคนแทงข้างหลังเราจะต้องยอมได้ยังไงเราก็เลยเหมือนกับต้องเอาคืนเราจะต้องแก้แค้นคืนถูกไหมด้วยความที่คุณเป็นลิโมเซฟูแล้วก็เป็นมาริกนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสดาวเสาร์เองฉันก็ไม่สนใจหรอกว่าพฤหัส กับเสาร์คือผู้ใหญ่ที่จะมาสนับสนุนของคุณมันเป็นมรณะถูกไหมเป็นมรณะแล้วยังไงอ่ะก็ในเมื่อมันมรณะมันอยู่ในเรือนของ no conscious แล้วก็ destructive นะครับมันอยู่ในเรือนของลัคนาราศีธนูถูกไหมครับคำว่า no conscious มันก็คือเรื่องอะไรเอ่ยความไม่รู้สึกสำนึกผิดชอบนะครับ destructive ก็คือเรื่องของการทำลายล้างนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องสนใจฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำฉันต้องทำให้ได้ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนไม่ใช่เรื่องของเขาเป็นเรื่องของฉันเองเพราะนั้นฉันต้องเอาชนะเพราะนั้นมันคือการอยากเอาชนะนั่นเองนะครับคนลัคนาราศีพฤษภคุณจะเป็นแบบนี้ไหมคุณลองดูก็แล้วกันว่าคุณต้องการที่จะเอาชนะในทุกๆสิ่งใครไม่สนับสนุนคุณไม่เป็นไรฉันทำของฉันเองได้ มันถือว่าด้านมืดอาจเอามาใช้ในเชิงที่เป็นบวกได้ถูกไหมครับเอาแบบนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมทำนายด้านมืดแล้วแบบว่าโอ้โห โคตรไร้สาระเลยนะครับเพราะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนด้านมืดเป็นคุณก็จะต้องเปลี่ยนมันให้ใช้ประโยชน์กับตัวเองให้ได้อาทิตย์คืออุปสรรคแต่คุณมีความทะเยอทะยานคุณไม่สนใจใครมาเบียดเบียนช่างมันถูกไหมพฤหัสคือมรณะเสาร์คือมรณะไม่มีใครมาสนใจฉันเลยถูกไหมฉันไม่เป็นไรฉันจัดการตัวฉันเองได้ฉันใช้สองแขนสองขาลำแข้งของตัวเองมันกลายเป็น157ที่เป็นสาย dark ต้องพยายามเอาศักดินาไฟ เนี่ยเข้ามาใช้ให้ได้นะครับแต่อีกทางหนึ่งถ้า5กับ7เป็นมรณะมันคือโรคภัยไข้เจ็บ ก็ต้องระวังตรงนี้ไว้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าดุดันจนเกินไปแล้ว no conscious คือไม่ได้ลืม คือเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ย สุขภาพของตัวเองเป็นยังไงสุขภาพของคนรอบข้างเป็นยังไงความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรกลายเป็น destructive นะทำลายล้าง กันเข้าไปอีกนะครับเพราะนั้นด้านที่เป็นด้านมืดคุณทำให้มันสว่างได้ด้วยเช่นกันเนาะเอาใจเขามาใส่ใจเราแต่ฮึกเหิมเผาจุดตะเกียงจุดไฟเผาให้ความฮึกเหิมของตัวเองมันมากขึ้นในเรื่องของการงานนะครับดาวพุธเองตกอยู่ในเรือนของปุตตะครับเป็นเรื่องของบริวารเนาะเขาเป็น hypocritical ถูกไหมครับกับเป็น aggravation นะครับผม hypocritical ของคนลัคนาราศีกันเองเนี่ยครับเขาบอกว่าอะไรครับมันเป็นเรื่องของความมีเล่ห์เหลี่ยมมีเล่ห์ในการใช้คำพูดที่แบบว่าจะต้อง นะใช้คำพูดการเจรจาต่างๆนานากับบริวารแสดงว่าคุณอาจจะแบบว่าใช้คำพูดในการล่อหลอกใช่ไหม หลอกเด็กอะไรอย่างนี้ได้ป่ะ ได้เหมือนกัน aggravation นะครับคือการทำให้ร้ายแรงขึ้นนะครับคำพูดของคุณอาจจะเป็นการขู่บริวารของคุณ เนาะเมื่อคุณใช้ด้านมืดแบบนี้แปลว่าเฮ้ยบริวารมันไม่เชื่อฟังเลยอาทิตย์ตกอริปัญหาเรื่องการงานสมมุติว่าคุณเป็นเจ้าคนนายคนอยู่ลูกน้องมันไม่บริวารคุณก็ต้องใช้พุทธที่เป็นปุตตัก aggravation กับ hypocritical ในด้านมืดคือเรื่องของการที่มีความเจ้าเล่ห์และ ขู่มันซะ ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้นะ คุณจะเป็นอย่างงู้นคุณจะเป็นอย่างนี้นี่คือด้านมืดที่ใช้แล้วบวกออกมาจริงไหมดาวศุกร์ครับดาวศุกร์เองอยู่ในเรือนของพันธุเป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของความรักถูกไหมครับเรือนพันธุนี้เป็นเรื่อง murderous แล้วก็เป็น pride ความภาคภูมิใจเนาะเป็นฆาตกร เป็นฆาตกรเป็นความภาคภูมิใจแปลว่าอะไรครับแปลว่าดาวศุกร์เองเนี่ยคือเรื่องของการเงินและเรื่องของความรัก ได้มาแล้วก็ฆาตกร ความรัก หรือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สามารถหาเงินได้นะครับ มันอาจจะบอกว่าคุณอาจจะใช้ด้านมืดในการเติมจิตใจของตัวเองว่าฉันใช้ความภาคภูมิใจที่ฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวฉันใช้สุขพันธุฉันอยากได้งานฉันอยากได้เงินฉันอยากได้ความรักฉันภาคภูมิใจฉันไม่ต้องรอใครฉันยืน สวยๆแล้วให้คนเขาเข้ามาหาเอง นี่คือการใช้ด้านมืดให้เป็นนะครับเนาะ ถ้าคลิปแรกอาจจะแบบดูรุนแรงอันนี้ขอแก้ใหม่ละกันเนาะเป็นลักษณะที่ว่าคุณจะใช้ด้านมืดกับเรือนต่างๆและดาวต่างๆได้ยังไงเพราะศุกร์เองเนี่ยนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการวางแผนด้านมืดของเขาคืออะไรครับด้านมืดของเขาคือกิเลสตัณหาครับเนาะดาวศุกร์ด้านมืดของเขาคือกิเลสตัณหากิเลสตัณหาพาไปเป็นพันธุใช้มันให้เป็นด้วยความไพรด้วยความ murderous นะครับเพราะนั้นคุณก็ต้องแบบว่าเฮ้ยดูภาคภูมิใจดูแบบว่าสวยเย่อหยิ่งนะไม่ตกเป็นรองใครแล้วศุกร์ที่มาเป็นนิจใช่ไหมศุกร์ที่มาเป็นนิจปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเรื่องความรักปัญหาเรื่องบุตรเลี้ยงยากก็อาจจะหายไปด้วยความที่แบบว่า ดูสวยดูรวยดูแพงแต่ว่าไม่มีเงินว่ะก็ดูสวยไว้ก่อนดูแพงไว้ก่อนนะประมาณนั้น ใช้การ adapt ไงครับเพราะศุกร์มันคือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้สวยให้ดีขึ้นใช่ไหมอะไรที่มันไม่ดี adapt ให้มันสวยขึ้นได้ด้วยอะไรที่มันเป็นพื้นฐานได้ไหมทำได้นะเพราะมันเป็น6นิด6นิดศุกร์นิดมันก็มาจากอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีเราก็ปรับด้าน dark side ให้มันดีงามได้ประมาณนั้นเนาะหรือภูมิใจในความสวยของตัวเองก็พอละจบอ่ะดาวเกตครับดาวเกตเองอยู่ในเรือนของสุภาพความคิดไอเดียสร้างสรรค์ถูกไหมครับอยู่ในเรือนของพลสิทธิ์อยู่ในเรือนของลาดฟูราคะนะครับผมเพราะนั้นราคะหรือเรื่องของการที่แบบว่าเป็นปรสิตเป็นกาฝากเนาะความคิดของคุณอาจจะเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ดาวเกตมองในแง่ดีเป็นเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์มองในแง่ร้ายคือความปุ๊บปั๊บเอาแต่ใจตัวเองเพราะนั้นพึ่งพาใครได้ พึ่งพาใครได้ฝากใครได้ฝากใช่ป่ะ ต้องการอะไรราคะใช่ป่ะราคะได้ลาไหมลา ประมาณนั้นแต่อย่าลาพักร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นดาวเกตเองถ้าเราใช้เป็นมันคือเรื่องของความใจบุญความใจดีใช่ไหมครับแต่ dark side ของมันคือเรื่องของความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดทำอะไรสองสามอย่างเนาะคิดมากคิดเยอะสายมโนแต่สายมโนแล้วทำตัวให้มันดูแบบว่ามโนแล้วมีคุณค่าทำได้ไหมครับมันต้องทำแบบนั้นนะครับดาวอังคารครับดาวอังคารอยู่ในเรือนของลาภะเป็นดาวอังคารที่พักถูกไหมครับความกล้าความขยันถูกไหมครับความกล้าความขยันแต่อังคารมาพักมันไม่กล้าไม่ขยันมันก็ไม่ได้ตังค์มันก็ไม่ได้ลาภะและมันอยู่ในเรือนนี้คืออะไรครับ impulsiveness นะครับกับเป็น narrow mind นะครับความใจแคบนะครับความใจแคบแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความหุนหันพลันแล่นนะครับความใจแคบความหุนหันพลันแล่น เราจะใช้ดาวอังคารอังคารเองเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของความกล้าความขยันถูกไหมถ้าเราตีความสาย dark ของมันมันคือ ขยันแต่โง่ เคยได้ยินไหมครับ บางทีเขาก็ไม่รับนะ คนที่แบบขยันแต่โง่ไงทำแต่สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะเสียเวลาเสียทุกสิ่งทุกอย่างเสียทุนทรัพย์เสียสิ้นเปลืองวัสดุ เพราะฉะนั้นขยันแต่โง่เขาไม่ทำนะ เพราะนั้นเราก็ต้องเป็น narrow mind คือ ไม่ทำไม่รับไม่เอา แบบนี้ได้ไหมความหุนหันพลันแล่นล่ะ ถ้าเราใช้ด้านมืดของมันให้เป็นหุนหันพลันแล่นเราก็ต้องบอกว่าก็ปฏิเสธไปง่ายๆเลย ปฏิเสธไปเลย อะไรประมาณนี้ถูกไหมครับ อะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องไปเสียเวลา ไปโง่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบว่าอยากจะใจบุญช่วยเหลือเขาด้วยความที่เราจะต้องวิ่งไปวิ่งมา ถูกไหมเราก็ทำตัวให้เหมือนกับเป็นคนใจแคบไปได้ไหม ทำตัวให้เหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าปฏิเสธไปก่อนเลย ไม่สนใจอะ ไปข้างหน้าก่อนจบนะครับธุระไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะอาทิตย์คุณก็เป็นอริอยู่แล้วเนาะ คุณก็อาจจะแบบว่างานฉันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ งานฉันเยอะอยู่แล้วฉันโอ้โหจะต้องแก้งานนู่นนี่นั่น ขอตัวนะ เห็นใจฉันด้วย เนาะเนียนๆไปประมาณนั้นนะครับ มฤตยูครับอยู่ในเรือนของวินาศ selfishness นะครับกับ arrogant นะครับ ความ selfishness เป็นวินาศนะครับ ความเห็นแก่ตัวเป็นความวินาศนะครับ ความก้าวร้าวถูกไหมครับ arrogant ก็เป็นวินาศความ arrogant อาจจะแปลว่าความเย่อหยิ่ง เย่อหยิ่งแบบว่าเย่อหยิ่งหยิ่งหยองหยิ่งหยอง หมูหยองอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ selfishness ก็คือเรื่องของความเห็นแก่ตัวดูแบบว่าโอ้โหวางท่ามากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเมื่อมันวางท่ามากจนเกินไป เราปรับได้ไหมล่ะครับ ปรับเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนได้ไหมนะครับ เราลองปรับด้าน dark side ให้มันออกน้อยลงนะครับ เป็นอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่ามันอยู่ในเรือนวินาศแล้วมันจะอยู่มันคือความยิ่งใหญ่ คิด proud ในตัวเองโอ้โหแบบ เนาะฉันจะต้องเป็นคนนู้นจะต้องเป็นคนนี้ ฉันจะต้องไม่ก้มหัวให้ใคร แต่มันอยู่วินาศอ่ะ เพราะฉะนั้นบางเรื่องคุณก็ต้องทำตัวโง่ๆใช่ป่ะทำตัวโง่ๆทำตัวแบบว่าไม่รู้เรื่องอ่ะเนาะทำตัวแบบว่าเดียงสาประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้นมันก็จะอยู่รอดได้นะครับ นี่คือการใช้ดาวในด้านมืดนะครับ สลับกับการใช้ดาวในด้านที่แบบว่า อ่อนแอปรับเปลี่ยนไปมานะครับ เมื่อดาวพุธย้ายในเฟสที่2ครับผมเขาก็จะย้ายเข้าดาวศุกร์สิครับ ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของปุตตะใช่ไหมครับ ปุตตะก็คือเรื่องของบริวารใช่ไหมครับ บริวารตามมาทีหลัง หรือเป็นเรื่องของดาวศุกร์นิดด้วยนะครับเขาก็บอกว่า hypocritical กับ aggravation นะครับผมความเจ้าเล่ห์ในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ความเจ้าเล่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ46 อยู่ด้วยกันคือความใจเย็น 63 คือ เคยได้ยินใช่ไหมครับ สุขปากหวานอังคารรับเอา 43 คือความกล้า ด้านได้อายอดทำเป็นไหมครับ ถ้าทำได้ผ่านเฟส2ไปดูเฟส3กันนะครับเฟส3กันคือดาวพุธย้ายครับย้ายไปเป็นอริครับ4พฤศจิกาจนถึงประมาณ25พฤศจิกาดาวพุธเองเป็นเรื่องของการเจรจาการสื่อสารอยู่ในเรือนของอริมันคืออะไรครับมันอยู่ในเรือนของราศีตุลราศีตุลเองเนี่ยมันมองว่าเหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าดูแบบว่าเท่าเทียมเนาะแต่จริงๆแล้วคนลัคนาราศีตุลเองอาจจะเป็นคนที่ตะกะตะกามเป็นคนที่วิตกจริตก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพุธเองเนี่ยกับดาวอาทิตย์มันอยู่โอ้โหวิตกจริตเรื่องของการงานการทำสัญญานู่นนี่นั่น มันเป็น dark side ขนาดนั้นเราปรับ dark side ให้มันอ่อนแอลงได้ไหม ก็อย่าไป กังวลอะไรกับมันมากอย่าไปวิตกจริตกับมันมากเอาดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนวินาศไปทำลายมันซะ ให้มันปล่อยวางอะไรจะเกิดก็เกิดไปอย่าให้มันไปสร้างอุปสรรคและศัตรูเกี่ยวกับเรื่องของความคิดการงานการสื่อสารของเรานะครับลดในเรื่องของความตะกะลงได้ไหม4อยู่ในเรือนของดาวตุลนะครับเรือนราศีตุลเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ insanity คือความตะกะตะกามกินน้อยๆใช่ไหมเงินมันก็จะได้มีพอที่จะประมาณนั้นเนาะเพราะนั้นคำพูดล่ะครับพูดน้อยๆหน่อยอย่าพูดแบบดาวพุธเสิร์ชถูกไหมแล้วก็รักษาในเรื่องของดาวอาทิตย์ความวิตกจริตเรื่องของ ท่าทีเฮ้ยเขาจะมานู่นนี่นั่นกับเราหรือเปล่าเขาจะมาแทงข้างหลังหรือเปล่าไม่เขาทำตัวแบบว่าเฉยๆทำแบบว่าไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ป่ะแค่นี้คุณก็แก้ทางสาย dark ได้แล้วนะครับไปต่อที่เรือนสุดท้ายนะครับพฤหัสย้ายไปอยู่ในเรือนของศุภะพฤหัสเป็นนิจผู้ใหญ่ อาจจะเป็นนิจอาจจะแบบเจรจาไม่เข้าหูอาจจะเป็นการปัญญาทึบหรือความผิดระเบียบนะครับไปอยู่ในเรือนของศุภะพาราไซพาราติซิติกหรือการเป็นลัสฟูคือเรื่องของความมีราคะถูกไหมมีราคะมีเรื่องของความเป็นกาฝากเพราะนั้นเมื่อพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็ใช้พฤหัสให้เป็นประโยชน์ครับเนาะใช้ความเป็นกาฝากให้เป็นประโยชน์ใช้การสิงให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมสิงร่างกันเข้าไปเลยประมาณนั้นใช่ป่ะเขาบอกว่าอะไรนายบอกว่าอะไรอ่ะลองตามใจนายดูหน่อยสิได้ไหม เขาบอกว่าอะไรนะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนายว่าขี้ข้าพลอย ช่วงเวลาที่พฤหัสย้ายมาเป็นนิดแบบนี้ใช่ไหม อยู่ในเรือนสุภาด้วยอยากจะมีความสุขความเจริญนายว่าก็ขี้ข้าพลอยสิครับ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เนาะทำได้ก็ทำเอานะและไพ่ของ LuciferTarot นั่นคือ เฟนิกซ์ครับเฟนิกซ์เองเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเฟนิกซ์ก็คือ นกฟีนิกซ์นั่นแหละแต่เป็นนกฟีนิกซ์ในแบบฉบับที่แบบว่าร้ายนะครับเป็นนกที่ร้ายแล้วเขาบอกว่านกฟีนิกซ์ตัวนี้นะครับก็ควบคุมกองทัพเยอะเหมือนกันนะครับประมาณ เท่าไหร่ดีอะ36 กองทัพนะครับประมาณนั้นเป็นนกแต่นกตัวนี้จริงๆเนี่ยเขาเป็นนกสวรรค์นะแล้วเขาตกสวรรค์ลงมาเขาจะปรากฏร่างได้ก็ต่อเมื่อมีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนธาตุไฟนะครับดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนธาตุไฟเมื่อไหร่เขาจะปรากฏร่าง เหมือนกับเป็นนกฟีนิกซ์ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเรือนธาตุไฟก็มีเมษมีสิงห์แล้วก็มีธนูหรือในวันที่ดาวจันทร์ตกอยู่ในเรือนของ ธาตุดินก็คือมังกรแล้วก็พฤษภแล้วก็ กันนะครับมังกรพฤษภและกันคือสามเหลี่ยมนี้นะครับเมื่อดาวจันทร์แล้วคุณไปดูในเรื่องเด่นประเด็นจันทร์แล้วกันว่าดาวจันทร์จะไปกระตุ้นสามเรือนนี้เมื่อไหร่นั่นแหละครับนกฟีนิกซ์จะเกิดขึ้นหรือเฟนิกซ์นะครับปีศาจเฟนิกซ์จะเกิดขึ้นได้เมื่อเฟนิกซ์เนี่ยถูกเรียกออกมาเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นผู้ชายเป็นมนุษย์นะครับไม่งั้น จะมีปัญหาเกิดขึ้นจะแบบว่าเหมือนกับถูกสะกดอะไรด้วยเสียงของตัวเองประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่าเมื่อเขา เป็นมนุษย์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะให้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับเขาจะสามารถตอบคำถามได้เขาจะสอนในเรื่องของศาสตร์แห่งความรู้เขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องกับบทกวีแต่งบทกวีได้นะครับเพราะฉะนั้นนกเฟนิกซ์เองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นนกฟีนิกซ์นั่นแหละคือการกำเนิดเกิดใหม่การที่ ถูกทำลายเป็นเปลวเท่าฐานแล้วก็กำเนิดขึ้นจากเถ้าถ่านเหมือนนกฟีนิกซ์ในตำนานของวันเดอร์มอร์เลยนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าถ้านกฟีนิกซ์ตัวนี้มันหมายถึงเรื่องของอำนาจหมายถึงเรื่องของการมีอายุที่ยืนยาวเนาะมีเรื่องของความปรารถนาที่เมื่อคนที่เรียกมันออกมาแล้วขอมันก็จะได้ตรงนี้ไปเพราะฉะนั้น คนลัคนาราศีพฤษภครับ คุณเองถ้ามีนกฟีนิกซ์อยู่ตรงนี้แปลว่าคุณไม่ตายหรอกนะครับคุณมีปัญหาเรื่องอะไรเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงานเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาช่วยถูกไหมคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเดี๋ยวสุขภาพมันก็จะดีขึ้นตามดาวพฤหัสนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องการคือเฟนิกซ์เขาจะสอนคุณเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเรียนรู้ให้เหมือนกับพฤหัสที่อยู่ในเรือนสุภะด้วยนะครับนี่คือการตีความแบบสาย dark อาจจะไม่ dark เหมือนลัคนาราศีเมษนะครับเพราะว่าถ้า dark ขนาดนั้นเดี๋ยวโอ้คุณเองอาจจะแบบว่าโอ้โหทำนายอะไรกันนะครับแต่นี่คือการใช้ศาสตร์ที่เป็นศาสตร์ dark นะครับผมก็ทำนายเองของผมนี่แหละครับลองดูครับว่าคุณจะใช้ประโยชน์จากคำพูดของผมได้ไหมสวัสดีครับ